มาเริ่มกันเลยครับผม มา ครั้งที่แล้วนะครับผมผมได้ทำการมาหาของนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็หาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านกันเลยนะครับ เราต้องค่อยๆเข้า ใจเย็นๆ ถ้าเราเข้าบ้านแรงแล้วก็ มันอาจจะมีเสียงประตูดังปังก็ได้นะฮะ <laughs> ได้ของมาเยอะอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกผมอยากจะอัปเกรดนะครับ นี่อะไรเนี่ย เหมือนเป็น quest ซะมากกว่าเนาะ ให้เราทำแต่ว่ามันคงไม่ต้องหรอก เพราะว่าเรามีไอ้นี่อยู่ เราขอซ่อมไปพวกนี้ก่อนดีกว่า เนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง มีกระสุนแค่นี้เอง บอกเลยว่าไม่เพียงพอแน่ๆ อาวุธนะครับ แล้วก็ ระบงระเบิดอะไรอย่างนี้ ไม่น่าจะเพียงพอ มีระเบิดไฟอันหนึ่งที่ป้องกันตัวได้ เอาละ เราต้องใช้รถครับผม ในการเดินทาง ผมคิดว่าเราควรจะไปตรง ไหนดี ห้องน้ำที่เราหาไปแล้วไม่เหรอ อ๋อ เออ <laughs> ทำไมไม่ขึ้นรถเนี่ย เอ้ย ไม่ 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 ไม่ไปฝั่งคนขับเนี่ย เออ ป่ะ เราไปตรงนี้สักหน่อยดีกว่า มันขาดอะไรอะว่าผมหาไปแล้วนะ อย่ามายุ่งขอร้อง เอาละรีบลงรีบลง อืมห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 ืม ยังไงยังไงฮะ มาเนี่ย มานี่ <laughs> เรียบร้อย
I hate wasting time on places like this.
เอ๊ะผมหาไปแล้วไม่เหรอทำไมมันค้างอ่ะมันบั๊กเหรอ บั๊กเหรอ ผมสำรวจครบแล้วนะ ตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะบั๊กมากกว่า ไดโนเสาร์โคตรเท่เลย โอ้โหโคตรเท่อะ ผมว่ามันน่าจะบั๊กมากกว่านะ ครับ
Why can't everywhere be this quiet?
เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ป่ะ ตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอเพิ่งเห็นแล้วนะ เดี๋ยวถอยไปดูนั้นสักหน่อยดิ อ๋อบ้านหลังนี้หายไปแล้ว หายไปแล้วไม่ได้หายไปแล้วไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นน่ะตรงมีของดีแน่นอน ผมบอกเลย ข้างบ้านเราอะตรงเนี้ย ลงเลยลงเลยบอกเลยว่ามาพึบครับ ยังไง โอ้โห พึบเลยเห็นไหมเพื่อนๆแบบหนำใจหนำใจหนำใจเลย ยังไงครับอือหือหือหือมันพังประตูไปเลยเหรอหือ หือหือหืออย่าอย่าอย่ามายุ่ง
Damn it.
อือหือหือ มีดถึงกับพัง มีตังค์อยู่เจ็ดร้อยอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากซื้ออะไรเลยตอนนี้ เก็บไปที่ท้ายรถก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยระเบิดไฟเก็บทำไม มีอะไรให้หาอีกไหม อีกประมาณห้าแห่งนะครับ ที่นี่ โอเค ไม่มีอะไร ต้องขึ้นชั้นข้างบน โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊ บ
Well, it's not much.
ได้ยามา ใช้เลยแล้วกัน
No more of that.
โอ้โห ตรงนี้มีอะไร โอ้โห ของบันเทิงทั้ง นั้น
No place to put that.
บอกเลยว่าของบันเทิงทั้งนั้น
I already got all I can handle.
เก็บไปครับ โอ้ ของเต็มฮะ ซอมบี้มันเริ่มมาแล้ว เก็บไป เก็บไป เก็บให้หมดครับ ตรงนี้อีกแห่งหนึ่ง
Why do I think this one would be any different?
ของว่าง นี่คือจุดสุดท้าย เยี่ยม หมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาอีก เอาไปยัดข้างที่บ้านก่อน ถอย ถอยยาวๆ ถอยยาวๆ ถึงแม้มันจะอืดก็ตาม <laughs> โอเค จอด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  มันจะมาไหมนะ หวังว่ามันจะวิ่งมาไม่ทันนะ เก็บกระสุนไปชุดนึงก่อน เก็บระเบิดไป เก็บให้หมดครับ อย่าให้เหลือ เรียบร้อย ไปลุยต่อ หาต่อจ้า แฮ่ๆ เราจะเคลียร์ให้หมดนะผม ผมจะไม่รีบเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นค่าย เหมือนด่าน ด่านตรวจของทหารน่ะ มันมีพวกปืนอยู่แล้ว โอ้ โห
No room.
ปืนดีๆเลย เก็บไป ปึ๊บปึ๊บ เยี่ยม เก็บไปให้หมด ปั๊บ เรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรบ้าง อุ๊ย แย่ละ
Shit.
เชิด ตรงไหนอีกอะ ตรงนี้ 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 ลบลบลบนั่นแน่ นั่นแน่ เฮ้ย จับ จับมัน จับมัน ไม่ตีไม่โดนปะ เร็วเร็วเร็ว เอาน้ำมันมา ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไม่น่าจะมีอะไรรู้นะฮะ ผมเคยจำได้ว่ามันอยู่ด้าน มันมีด้านล่าง มันมีของให้เก็บอีก ถอยหลังโคตรอื่นเลยแล้วคันนี้ เนี่ย แคมป์ตรงนี้ ลงลง อะไร มาเนี่ย ปรับเขาให้ มาแล้ว หืมหืม หืม มาแล้วลบลบโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยลบลบโอ้โห อืม อืม
I can't keep this up.
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อยู่ไหน อยู่ไหนหลบไป <laughs> โอ้ย อย่างเหนื่อย อย่างเจ็บ ปั๊บ คนนี้อัพอะไรได้บ้าง Power House หรืออะไรดี Backpacking อันนี้มันกระโดดถีบนะฮะ กระโดด ถีบแล้วกัน
Time for me to go knock down some brainless.
แบบเฟี้ยวๆ ตรงนี้ครับผมมีแคมป์ให้หา เราจะเล่นแบบเรื่อยๆจะเคลียร์ของให้หมดนะครับ
If anybody else had done that, I'd just shoot 'em.
มีลูกดอกธนู
Perfect.
จะ จะมาดูที่ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
Just perfect.
อาจจะเป็นโปรเจกต์ยาวนะฮะ ในโหมด heartland เอามาให้หมด ว้าว บางอย่างก็ไม่เอาก็ได้นะ อย่างเช่นอันเนี้ย เอามาทำไม เก็บนี่มา ป่ะ น่าจะควรจะกลับบ้านเลยแล้ว งั้นอยากไปทำ quest เล็กๆสัก quest หนึ่ง เราต้องไปตรงไหนเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ฮะ มันเหมือนเขาบอกว่าให้บิว อะไรสักอย่างนะที่บ้าน งั้นกลับไปดูที่บ้านสักหน่อย ทำ quest เล็กๆสักหน่อยดีกว่าเนาะ ไป โอ้โอ้โอ้ดิฟดิฟดิฟ เออซอมบี้กรีดป่ะน่ะ ซอมบี้กรีด เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทนมัน อันตราย อันตรายตัวนี้อยู่ข้างบ้านไม่ได้ เข้าไปจอด เออ
Working way too hard around here.
โอ้โห ดูของดิ หลังมา ลบลบอือหือ อือหือ อือหือ หือ หือ <laughs> ป่ะ เราควร
Damn, too loud.
เขาให้บิวอะไร นี่หรอ
Okay, good. I can live with this.
อ่ะ เพื่อ
Mm-hmm.
อืม เราแก้ตรงนี้
We shouldn't let all that empty space go to waste.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ เขาให้บิวอะไรวะ นี่เหรอ ไม่ใช่มั้ง น่าจะบิวอะไรก็ได้ ผมขอบิวนี่ก่อนแล้วกัน เตียงใหญ่ ตอนนี้เหลือห้าแล้วครับผม โคตรน้อยเลย เรียบร้อยฮะ ต้องออกไปสำรวจด้านนอกต่อ ฮึบหลบได้หลบได้ เชือด เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย อืมเอ้า นี่ไงจับยากเหรอ ต้องใช้น้ำมันนะรถคันนี้ เบิกน้ำมันมาก่อน เอาน้ำมันมา เติมซะ เติมให้เต็มถัง <laughs> ป่ะ เราจะต้องไปตรงไหนดี รู้สึกว่าเราจะผมจำได้ว่าตรงแถวนี้มันจะมีของอยู่ ตรงแคมป์ด้านล่างตรงนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เมื่อกี้หลายๆคนเล่นเกมนี้นะผมก็คือกะว่าเล่นแบบทำภารกิจให้ผ่านให้ผ่านเนี่ย ก็คงจะไม่ได้สำรวจนะครับ ว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างตรงนี้มีอะไรบ้าง รบๆอือหือ มาเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างมืดมาก มืดมากตรงนี้ มาเนี่ย รบๆโอ้โหตรงนี้แดงเยอะ
Can't do it.
เฮ้ยโอ้โหติดขี้โคตรแรง อีกแล้ว
I'll feel bad about that when I have time later.
มันหันมาแล้ว มันหันมาแล้วครับ มาสิ มาสิถ้าไม่มาก็หาต่อ
This is gonna come in handy.
<laughs> ว้าวหลบไป อื
Now that we're settled, it's time to get back to what I'm here for.
ม เรียบร้อย
Hmm.
ตรงนี้ไม่มีอะไรมีเต็นท์นี้ครับมีเต็นท์หนึ่ง มีกระสุนให้เก็บอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเก็บของก่อนแล้วกัน
Hey, I'm looking for Mickey Wilkerson. Do you know where I can find him?
เหมือนเหมือนเรา ต้องไปคุยกับใครสักคนหนึ่งฮะ น่าจะต้องคุยกันในบ้านเดี๋ยวค่อยไปคุยทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บของให้หมดก่อน ขอบคุณมากนะผมสำหรับใครที่ติดตามนะขอบคุณมากจริงๆเนาะ ป่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับไอ้ตรงด้านล่างน่าจะไม่มีอะไร น่าจะเป็นถ้ำเอ้ยเดี๋ยวเอารถลงมาดูไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะดูนะว่ามันมีอะไร <laughs> ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะด้านล่าง
I should probably take a break before I fall over.
จะเหนื่อยเอาเนี่ยคนนี้ค่อยๆวิ่งแล้วกัน เก็บปะ คือรถคือรถ ปุ๊บ มืดมากตรงนี้โคตรมืดเลยน่าจะเริ่มเย็นแล้วล่ะ ตรงนี้มันมีอะไรผมยังไม่แน่ใจเลย มันเป็นน้ำตกนะฮะ มันไม่มันไม่มีถ้ำอะไรใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองวิ่งไปดูหน่อยดิ รู้สึกว่าจะเป็นแค่ทางขึ้นนะลงก่อนลงก่อน อือหือเกาะเพลินเกาะเพลินเลยนะเกาะเพลินเลยนะอืมหืมหืมพังแล้วมีดพังแล้ว
Score one for me.
อ๋อจะเป็นด้านบนทำมากกว่านะตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไร <laughs> ความอยากรู้อยากเห็นนะผมเป็นเหตุ ขึ้นไป บนนี้มีบ้านนะครับ อ๋ออันนี้คือเป็นหลังเก่าที่เรามาดีกว่า เออ ใกล้เย็นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลย ถอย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  <laughs> จะตายหาดโอ้ย แล้วคันนี้มันดิฟมาก มันดิฟเกินไป ไม่น่ามีอะไรครับตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เก็บของใกล้บ้านก่อน เฮ้ยตรงนี้มีรถคันหนึ่งว่ะ วิ่งมาเอาดีไหม เดี๋ยววิ่งมาเอาดีกว่า โอ้โอ้ไม่ได้มอง มองวันวันที่อย่างเดียว วันที่หนึ่งผ่านไปครับ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งขอร้องรถจะพังกันเนี่ย โอเคเก็บไป โอ้กระสุนเต็มแล้ว เราต้องผลิตปืนแล้วอะ เราสามารถบิวอะไรได้บ้าง อะไรวะ ตามมาถึงนี่เลยเหรอฮะ หืม
Construction's complete. Good job, everyone.
หืม ตามมาถึงนี่ เลย
Okay, people. You be good while I'm gone.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่ง บิวเสร็จแล้วครับอันนี้เราสามารถอัพอารมณ์ให้เพื่อนเพื่อนได้ เสียงอะไรวะ <laughs> เหมือนเสียงใครตะโกน เฮ้ย รถคันนี้โคตรเท่อะ มีระเบิดควันด้วย เก็บไป ปั๊บ โอ้ มีของพืบเลย หน้าไม้ก็น่าเล่นมากนะ
Yeah, I just fucked up real bad.
เอาหน้าไม้มาเล่นดีกว่า
More of that.
นี่นี่โอ้ไม่มีใครอยู่เว้ย รถมีน้ำมันไหมเนี่ย มีอยู่มีอยู่ใช้ได้อยู่ เฮ้ย ตัวกรีดตัวกรีด ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ มันไม่มีเสียงบั๊กแน่เลย น่าจะบั๊กนะครับ ไม่เห็นตัว ป่ะกลับบ้านก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกัน เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม เดี๋ยว ก่อนที่จะมืดนะฮะ แล้วผมเก็บปืนไปทำไมวะเนี่ย
There goes my last shot.
หืม หืมหืมอยู่ไหนวะ เก็บไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปคุย quest ก่อน มีใครให้ทำ quest
It feels wrong to have all that empty space just sitting there.
ไหน มีอะไรให้ทำอุ้ยลั่น
Look, I know a guy who works with the Wilkers. Hey,
โอเคขอบคุณ
it's your funeral. Yeah, the guy you want is named Brock.
ขอบคุณเพื่อน
I've seen him scavenging at some bar over in Spencer's Mill.
อือฮึ
Listen, that's a long walk, so you should gear up and grab a set of wheels.
อ่ะฮะ ยังไง
Hold on there, Larice. You are not doing this without me.
โอ้
Fine. You can ride shotgun, but don't try to talk me out of this.
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาลุยใน
I wouldn't dream of it.
ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไป ก่อนแล้วกันนะฮะ
Just gonna keep losing stuff like this until we can store it right.
แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย